สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยและกับหลงน้องไม่ไหว ช่วงนี้ขอนำเสนอเอิร์ทมิกนั่นเอง
ใช่
ช่วงหลงน้องคือเราเอง
ถูก
หลงน้องไม่ไหว
ช่วงหลงน้องไม่ไหว
<laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะสัม interview จาก
อืม
Pantip ค่ะ เมื่อ Pantip ชวนเอิร์ทมิกมาเล่นเกมทายใจ
ว้าจะรู้ใจกันขนาดไหน
มาดูกันจะรู้ใจกันสมกับที่เป็นทั้ง partner ทางการแสดงและเป็น roommate กันหรือเปล่าเอานิดนึ
ออนนิดนึ ง
ง <laughs> โอเคค่ะไปค่ะ
ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อสองหนุ่ม
เอิร์ทมิก
เอิร์ธมิก มาทายใจกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอิร์ธพิชพัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมมิกสาภาพครับผมพวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์นิทานพันดาวครับ
ครับ
ให้ทายว่าอีกฝ่ายจะเลือกอะไรใครได้คะแนนน้อยสุดโดนทำโทษ
อ่าเมกแล้ว
มิกเริ่มทายของเอิร์ธก่อนภูเขาหรือทะเล
ภูเขา
<laughs>
ดูยิ้มแห่ แล้วชอบกลางวันกลางคืน
กลางคืน
อืม
ใช่ครับ
เออ
มันทุกคนจะชอบกลางคืนเนาะ
หมูกระทะชาบู
หมูกระทะครับผม
รู้ใจแหละ
ชอบกิน <laughs> ชอบกินหมูกระทะเพราะว่าเวลาเราทำงานเสร็จเราก็ชวนไปกินหมูกระทะ
เขาชวนผมกินหมูกระทะทุกครั้งหลังทำงานเสร็จครับ
ใช่ ใช่
คือผมขึ้นทุกวันเลยน้ำหนักนะครับ
ผมขึ้นทุกวันเลยครับ <laughs> ดูหนังหรือฟังเพลงฟังเพลง
ฟังเพลงครับ
ฟังเพลง
อืม
I Was Keep Up ครับของเจสันมาครับความหมายดีมาก
อืม
เกมหรือกีฬา
ไม่น่าชอบทั้งคู่เลยครับ เกมแล้วกันครับ
50-50
อืม
ได้ไหมครับ
ก็ถือว่าถูกเพราะว่า
ถูกถือว่าถูกเออ
อืม กอดหรือจูบกอด
ทั้งคู่ได้ไหม มันคือการแสดงความรักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วนอกจากกอดแล้วก็ต้องจูบได้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนแล้วก็ต้องจูบค่ะ
เออ
เที่ยงครับ
มิกครับ
เออ น้องยังเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
น้องยังเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าเออ
จริงเหมือนน้องตกใจ
เออเหมือนน้องตกใจอ่ะ
อะ
ไปเรื่อยๆแบบเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย
คิดเหมือนกันเลย
เฮ้ย จะไป
5 ขวบครับ
มี5 ขวบ
พี่ข้าวผม
เฮ้ย มี5 ขวบตอบพร้อมกัน5 ขวบครับเพราะว่าถ้า5 คนนี่คือแบบเลี้ยงไม่ไหว
เดี๋ยวไป เลี้ยงไม่ไหว
เออดื้อมากแล้วกินเยอะมากตั้งแต่5 ขวบดีกว่าดื้อหน่อยกินเยอะหน่อยแต่มีคนเดียว
เอ้ย
เอ้ย
บ้าบอ
ทะเลฮะ
ทะเลครับผมมิกเป็นคนไม่ชอบภูเขาเลย มิกสัญญากับตัวเองทุกปีเลยนะว่ามิกจะไปทะเลแล้วมิกก็แบบทำมันมาตลอด
อืม
กลางวันกลางคืน
ไม่ชอบกลางคืน
กลางคืนครับ
ผมไม่ชอบแสงแดดครับ
อืม หมูกระทะ
เอ็นดู
เลือกยากนะเนี่ยชอบกินหมดเลย
อ๋อจริงเหรอ
ชาบู
หมูกระทะครับ
โอเคโอเค
ใช่เพราะหมูกระทะมันเป็นข้างๆมันเป็นน้ำด้วย
อ๋อ
ก็ ดูหนังหรือฟังเพลง
ดูหนัง เขาบอกว่าเขาชอบเป็นคนดูหนัง ชอบแบบดู acting ดูเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ชอบดู
อืม
ดูหนังครับ
เกม
เกม
เกมครับ
ครับ กอด
จูบครับ
ดูนี่ก่อนแล้ว
ไม่รู้ผมไม่เคยเหมือนกันนะ
ภูผา
พี่เอิร์ธครับ พี่เอิร์ธ5 ขวบครับ เราเห็นเขาแต่ในมุมแบบมุมตอนเขาโตไงเราอยากเห็นเขาตอนที่เขาเป็นเด็กบ้างว่าเขาจะเป็นยังไง
ไม่ไหว มิชนะ
บทลงโทษคือ
ให้พี่เอิร์ธแสดงความรักกับน้องตุ๊กตาครับผมทำให้ทุกคนนี้
ยิ้มเหรอ
ยิ้มทุกคนดีกว่า
ได้ ทุกคนอย่างเงี้ย โอ้ยเป็นไรแล้วครับ
มองกล้องกลางนี้ครับ
โอ้
โอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วแม่
โอ้ย
เราจะบอกว่ามีเป็นคนเก่งครับเป็นคนมีพรสวรรค์ในการทำต่างๆอย่างเช่นเรียนเขาก็ตั้งใจเรียนเรียนเก่งด้วยแล้วก็การแสดงเขาก็โอ้โหดีมากขนาดเป็นเรื่องแรก
อืม
แล้วเวลาแบบผู้กำกับสอน หรือ input อะไรบางอย่างเขาทำได้เลยอะไรเงี้ย
สิ่งที่ผม
อืม
เห็นจากพี่เอิร์ธในการทำงานคือเขาเป็นคนที่ take care ดูแลคนอื่นเก่งครับใครเหนื่อยก็ตามเนี่ยเขาจะไปหยิบน้ำหยิบขนมหยิบของกินมาให้หรือว่ามานั่งตรงถึงบ่ามานั่งแบบให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยถ้าอยากจะบอกอะไรเขาก็คงอยากจะเป็นคำขอบคุณแล้วกันขอบคุณที่เป็นพี่ที่ดีเป็น
อื มดูแลเก่ ง
partner ที่ดีขอบคุณที่ดูแลกันมาตลอดขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
น่ารักมาก
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับซีรีส์ทางฝันหาฝั่งก็ on air ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะทางช่อง GMM 25 ครับ
มัน มีกี่ตอนเนาะ
และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับเวลา
โอ้
4 ทุ่มครึ่งบน LINE TV ครับผม
ครับบ๊ายบายครับ
bye bye ครับ น่ารักมากลูกเอ้ย จังหวะนั้น จังหวะนั้นคือ
จังหวะแบบน้องแบบมั่นใจแน่ว่าเลือกแบบ
เลือกเทียนแน่นอนแล้วพี่เอิร์ธบอกว่า
เทียน เปีย มิก
ไม่ น้องช็อกน้องช็อกคือปกติอะจะเห็นแบบความโบบะจะเห็นความแบบ
นก เออแกล้งกันใด่ๆ
เออของใช แล้วก็จะเห็นแบบ น้องเอิร์ธอะจะเป็นคนโป๊ะตลอดเออแบบว่าอ้าวก็เราคุยกันบ่อย
เออ
เหรออะไรประมาณนั้นคือจะเห็นความโป๊ะแต่แบบเนี่ยคือ
นะ คือแบบจังหวะแบบจังหวะน้องมิกถึงกับมองว่าแบบ
น้องพูดออกมา ใช่
ไม่คิดว่าจะเลือกเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก็แบบแก้แบบเดี๋ยวก็ไม่ได้อะไรก็อ้าวก็จริงแล้วยังไงก็เออก็เอออะไรเงี้ยไม่ได้แบบอ้าวกูโป๊ะบ้าแต่ไม่ก็ความเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแบบ
อ๋อถูก แล้วเขาต่างคนต่างเลือกกันและกันดีมากน่ารักมากมาก
ดี ดี ดีไม่ไหว
ไม่ไหวนะคุณน่ารักมากมากมากยิ่งดูน้องยิ่งได้เสพ
อืม
สิ่งที่น้องเสพการแสดงน้องเสพอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยิ่งรักน้องมากๆขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะอืม
อืม ดีอะเป็นคลิปที่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ย
น่ารักมากๆถ้าเกิดว่า
อยากมี partner ดีๆแบบนี้บ้างจัง
ใช่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคลิปอะไรของน้องแบบ
แนะนำได
แนะนำเราก็รบกวนแบบคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะเราจะไปตามดูน้องค่ะ
้
นะคะ
ได้ค่ะสำหรับครั้งนี้ไปกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย